สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของ พืชนะครับที่เราได้ ทดลองปลูกไปแล้วนะครับเรามาดูว่าเมื่อเวลาผ่านไปแต่ละสัปดาห์เนี่ยการเจริญเติบโตของพืชเริ่มตั้งแต่เพาะด้วยเมล็ดนะครับจนกระทั่งผ่านไปหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็บันทึกผลสามสัปดาห์แล้วก็คุณครูก็จะให้ดูตัวอย่างนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือนักเรียนทดลองปลูกพืชโดยใช้เมล็ดของนักเรียนนะครับดูว่าต้น อาจจะต้นถั่ว นะครับผักบุ้งหรือดอกดอกไม้อะไรก็ได้นะครับที่ เป็นดอกดาวเรืองนะครับหรือว่าดอก บานไม่รู้โรยหรือคุณหยีนะครับดอกทานตะวันก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับแล้วก็เราก็ทดลองปลูกให้สังเกตนะครับลักษณะของต้นพืชว่าเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์สี่จนครบสี่สัปดาห์เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของต้นพืชมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับแต่ละชนิด นะครับเวลาอาจจะไม่แตกอาจจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่ว่าเราปลูกพืชอะไรนะครับและเราเราดูการเปลี่ยนแปลงดูพัฒนาการบางพืชบางชนิดนะครับในเวลาแค่สี่สัปดาห์เนี่ยมันสามารถออกดอกได้นะครับแต่บางชนิดไม่สามารถออกดอกได้ นะครับเราก็เอาตามที่เราเห็นจริงบ่งบอกลักษณะที่เราเห็นจริงนะครับ สำหรับ เช่นเดิมครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยว คุณครูจะให้นักเรียนสร้างแบบจำลองวัฏจักรชีวิตของพืชนะครับให้เรารู้จักวัฏจักรชีวิตของพืชก่อนนะครับ สัปดาห์นี้นะครับให้บอกลักษณะของพืชในระยะต่างๆนะครับเป็นกิจกรรมที่สี่นะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับอันนี้ได้อธิบายไปแล้วนะครับนักเรียนเตรียมกระถางนะครับเตรียมน้ำเตรียมดินแล้วก็เตรียมเมล็ดพืชที่สนใจเราจะเลือกเมล็ดพืชอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ อันดับแรกเลยเราวาดรูปเมล็ดพืชลงในตารางบันทึกผลในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับเราไม่ต้องทำเป็นตารางก็ได้ครับเราเขียนเรียงลงมาเลยสัปดาห์ที่หนึ่งเราวาดรูปเมล็ดพืชแล้วบอกลักษณะของมันมาก็ได้นะครับแล้วก็ เอา เอาเมล็ดพืชที่เราวาดรูปเมื่อกี้นะครับมาปลูกในกระถางกระถาง สักหนึ่งกระถางนะครับ ห้าถึงสิบ เมล็ดนะครับแล้วก็รดน้ำ วางให้ได้รับแสงสว่างให้รดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของพืชในกระถางว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างแล้วก็บันทึกผลทุกสัปดาห์นะครับอันนี้ก็คือตารางบันทึกผลนะครับซึ่งคุณครูเนี่ยนะครับ ได้ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ใบงานไปให้นะครับ ถ้า เราไม่อยากตีตารางไม่ต้องตีตารางก็ได้นะครับเขียนข้อที่หนึ่ง สมมติว่าเขียนกิจกรรมที่สี่ลักษณะของพืชระยะต่างๆแล้วก็ เขียนคำชี้แจงเรียบร้อยแล้วก็ข้อที่หนึ่งสัปดาห์ที่ศูนย์แล้วก็วาดรูปแล้วก็บอกลักษณะมา พอต่อไปข้อที่สองเป็นสัปดาห์ที่หนึ่ง ข้อที่สามก็เป็นสัปดาห์ที่สองข้อที่สี่ก็เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วก็ข้อที่ห้าก็เป็นสัปดาห์ที่สี่ไล่เรียงลงมาจนครบทั้งสี่สัปดาห์นะครับเมื่อเวลาผ่านไปสี่สัปดาห์นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของใบงานนะครับ เราลอง วาดดูว่า พืชที่เรา ทดลองปลูกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างไรบ้างนะครับ ใครที่ไม่สะดวกปริ้นไม่สะดวกปริ้นใบงานออกมาก็สามารถวาดลงในสมุดได้เลยเขียนตามที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะครับข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็อธิบายลักษณะมาด้านข้างด้านซ้ายมือติดกับเส้นหน้าเนี่ยเราวาดรูปพอด้านขวามือเราบอกลักษณะมาก็ได้นะครับหรือจะเขียนลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืองานที่นักเรียนทดลองปลูกต้นพืชแล้วก็สังเกตระยะนะครับทีนี้มาดูว่าถ้าสมมติว่าเป็นต้นวันนี้คุณครูเอาพืชชนิดหนึ่งมาให้ดูนะครับ พืชชนิดนั้นก็คือฟักทองนะครับฟักทองที่คุณครูเอามาให้ดูนะครับเริ่มตั้งแต่เมล็ดนะครับเมล็ดสัปดาห์ที่ศูนย์นะครับก็เราก็จะเห็นเป็นเมล็ดอยู่ นะครับเมื่อผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอ่ามันก็เริ่มงอก งอกใบ เลี้ยงขึ้นมานะครับมีแตกยอดมีหนึ่งชั้นขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆนะครับ นี่ก็คือเมื่อผ่านไปหนึ่งสัปดาห์อาจจะแตกต่างกันนะครับของแต่ละคนบางบางคนอาจจะขึ้นแค่ใบเลี้ยงใบเดียวไม่มีใบไม่มียอดสองชั้นแบบนี้นะครับ นั้นก็พอผ่านไปสองสัปดาห์อ่ามันก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นนะครับเจริญเติบโตขึ้น อันนี้เริ่มมีใบแตกใบเห็นเป็นรูปร่างของใบฟักทองแล้วนะครับ พอสัปดาห์ที่สามครับอ่า อ๋อโทษสัปดาห์ที่ สี่แล้วเหรอ สี่ห้านะครับมันก็เริ่ม เลื้อย เริ่มยาวเริ่มยาวออกไปนะครับ สงสัยครูข้ามสัปดาห์ที่สามไปซะแล้วนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูว่าพืชเมื่อเวลาผ่านไปมันจะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับพอสัปดาห์ที่หกนะครับก็เริ่มออกดอก นะครับออกดอก ฟักทองเนี่ยมีระยะมีระยะในเวลาในการเก็บเกี่ยวประมาณ สิบสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้น ก็เริ่มออกดอกนะครับ ออกดอกแล้วก็เริ่มมีผลเล็กๆนะครับดอกไหนที่ได้รับการผสมเกสรเนี่ยนะครับมันก็จะออกผลเล็กๆเกิดขึ้นมานะครับ พอสัปดาห์ที่แปดเริ่มลูกเริ่มโตขึ้นนะครับ ลูกเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น พอสัปดาห์ที่แปดเริ่มลูกลูกเริ่มโตขึ้นพอสัปดาห์ที่เก้าครับอ่าเริ่มมีสีเขียวแล้วนะครับเริ่มใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว นะครับพอสัปดาห์ที่สิบเราก็เก็บเกี่ยวได้ผลฟักทองนะครับผลฟักทองออกมา อ่าพอผลฟักทองตอนนี้เราก็จะมีเมล็ดเราก็จะได้เมล็ดออกมาด้วยเมล็ดตัวนี้ก็มันก็จะย้อนกลับไปที่สัปดาห์ที่ศูนย์เราก็เอาเมล็ดมาปลูก การที่ต้นฟักทองหมุนวนไปอย่างนี้เราเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของฟักทองนะครับเป็นพืชฟักทองเป็นพืชมีดอกเป็นพืชดอกชนิดหนึ่งนะครับนี่ก็จะจะเห็นว่าวัฏจักรชีวิตของฟักทองก็จะเป็นมีระยะเวลาสิบสัปดาห์นะครับมันก็จะ เจริญเติบโตไปเรื่อยๆจนกระทั่งออกดอกออกผลเมล็ดเราก็เมล็ดมาเพาะอีกก็หมุนวนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับหมุนวนไปเรื่อยๆอันนี้ก็เรียกก็เรียกว่าวัฏจักรชีวิตนะครับวัฏจักรชีวิต เหมือนคนก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพอนักเรียนขึ้นป สาม นะครับนักเรียนก็จะได้เรียนรู้วัฏจักรชีวิตของสัตว์สัตว์ก็เช่นเดียวกันเมื่อสัตว์ ออกลูกนะครับลูกมันก็จะเจริญเติบโตเจริญเติบโตขึ้นไปนะครับเป็นตัวเต็มวัยก็มีการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า วัฏจักรนะครับที่เป็นวัฏจักรก็คือการหมุนวนเป็นวงกลมนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ circle นะครับ circle circle นะครับนี่ก็คือวัฏจักรชีวิตของฟักทองนะครับเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็ มาทำ ใบงาน นะครับอันนี้ ให้วาดรูปนะครับแล้วก็มาทำใบงาน Live Worksheet อันนี้สองใบงานอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับก็ลากมาวางเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับใบงานอันนี้นะครับนักเรียนสามารถทำไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้ไม่จำเป็นว่าต้องเสร็จภายในอาทิตย์นี้นะครับเนื่องจากว่าอาทิตย์นี้มันได้แค่สัปดาห์ที่สองนักเรียนต้องรออีกสองสัปดาห์ถึงจะครบสี่สัปดาห์นะครับ ระยะสี่สัปดาห์เดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยไปส่งเมื่อครบสี่สัปดาห์แล้วนะครับก็ค่อยค่อยส่งมานะครับ พอสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ก่อนโน้นเป็นสัปดาห์ที่ศูนย์ที่คุณครูเริ่มให้ปลูกนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่หนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือนับย้อนกลับไปว่าใช้เวลาแต่ละสัปดาห์นะครับแล้วก็บ่งบอกบอกลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วถึงจะมาทำกิจกรรมใน ใบงาน Live Worksheet นะครับแบบฝึกหัดที่สามวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะวัฏจักรของพืชดอกนะครับเราก็ลากมาเติมได้เลยนะครับ เติมให้ถูกช่องนะครับ แค่นี้ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็จะมีภาระงานอยู่ สอง อันนะครับ สองชิ้นนะครับ ชิ้นแรกเป็นการทำต่อเนื่องจาก คลิปก่อนหน้าโน้นนะครับ แล้วก็ทำต่อไปอีก สอง สัปดาห์นะครับ ณ ณ วันที่ดูคลิปนี้ก็ทำต่อไปอีก สอง สัปดาห์ ไปเช็คผลเมื่อผ่านไปครบ สี่ สัปดาห์แล้วว่าพืชของเราเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ แล้วก็มาทำ ใบงานใน Live Worksheet นะครับ ซึ่งจะ ทำให้เราเข้าใจวัฏจักรชีวิตของพืชดอกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ คลิปหน้านะครับ ก็จะให้นักเรียนได้ทำ แบบจำลองนะครับ ซึ่งแบบจำลอง นักเรียนก็ อาจจะใช้กระดาษก็ได้นะครับ วาดทำเป็นโมเดล เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูแบบนะครับ ดูแบบจำลองว่ามันมีมีแบบไหนบ้างที่เราสามารถเอามาทำทำได้ของระดับชั้นป สอง นะครับ แล้วก็มีความเหมาะสมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ให้พวกเราทำกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สัปดาห์นี้ก็จะ คลิปคลิปในคลิปนี้ก็จะให้นักเรียนได้ เรียนรู้ในเรื่องวัฏจักรชีวิต เพื่อจะได้ ศึกษาวัฏจักรชีวิตของพืชอื่น เพื่อนำไปสร้างแบบจำลองได้นะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Monster Kill.